งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราช
ประวัติส่วนตัว ครูวิษณุ สนปี เกิดวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2506 เป็นบุตรของนายเล็ก สนปี และนางสำเนียง สนปี ภูมิลำเนา ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา ครูวิษณุ สนปี สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดบึงตะโกน จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก วิชาเอกวิทยาศาสตร์ สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก วิชาเอกวิทยาศาสตร์ชีววิทยา สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก สาขาการบริหารการศึกษา ชีวิตครอบครัว ครูวิษณุ สนปี สมรสกับ นางรัตนา สนปี มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ได้แก่ นายนฤเบศร์ สนปี และนางสาวจินจุฑา สนปี การเข้ารับราชการในตำแหน่งข้าราชการครู ครูวิษณุ สนปี เข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านใหม่เนินสวรรค์ จังหวัดพิจิตร และในปี 2537 ย้ายราชการมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านสวนแตง จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวนแตง จังหวัดพิจิตร ประวัติส่วนตัว ครูนพวรรณ วิจิตรเนตร เกิดวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรของนายฟื้น สวนสวรรค์ และนางละออง สวนสวรรค์ ภูมิลำเนา ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา ครูนพวรรณ วิจิตรเนตร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนประสิทธิ์วิทยา จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนประสิทธิ์ศึกษา จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก วิชาเอกอนุบาล สำเร็จการศึกษาระดับครุศาสตรบัณฑิต จากวิทยาลัยพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก วิชาเอกอนุบาล สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษามหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก สาขาการบริหารการศึกษา ชีวิตครอบครัว ครูนพวรรณ วิจิตรเนตร สมรสกับ นายสัญญา วิจิตรเนตร มีบุตรด้วยกันสองคน ได้แก่ นายอภิวัฒน์ วิจิตรเนตร และนายธีรศักดิ์ วิจิตรเนตร การเข้ารับราชการในตำแหน่งข้าราชการครู ครูนพวรรณ วิจิตรเนตร เข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเจ้าคุณ จังหวัดสุรินทร์ ในปี 2538 ย้ายราชการมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพธิ์ใต้ จังหวัดพิจิตร ในปี 2540 ย้ายราชการมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่ากระดาน จังหวัดพิจิตร และในปี 2541 ย้ายราชการมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านสวนแตง จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวนแตง จังหวัดพิจิตร
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำ